เราจะมาถ่ายทำเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับงานสปอนให้ทุกคนได้ดูกัน ว่ากว่าเราจะได้คลิปสปอนให้ลูกค้าหนึ่งงานเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง
พี่ ผมไม่ได้ record
โอ้ใจมันเกินร้อย ไม่เชื่อไปลอง ไอ้พวกคนเกินร้อยบ้า
โอ้โฮ มัน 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 มันไม่เลิก ทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อซ้อมบทอยู่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผม วันนี้เราไม่ได้มาในลุคช่างครับ เรามาในลุคนักแสดง เพราะว่าวันนี้เราจะมาถ่ายทำเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับงานสปอนให้ทุกคนได้ดูกัน ว่ากว่าเราจะได้คลิปสปอนให้ลูกค้าหนึ่งงานเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง เริ่มจากลูกค้าติดต่อมาเลยพี่เจี๊ยบอ่ะแพนมา เริ่มจากคุยด้วยกันดิเออ ให้อธิบายว่าเวลาติดลูกค้าติดต่องานมามันต้องทำอะไรบ้าง เขาไม่ได้มีส่วนคุยตรงนั้นไง เขาก็เลยไม่รู้ไงเข้าใจไหมเขาก็เลยต้องถามคุณไงให้คุณอธิบาย
โอเคโอเค โอเคพอ โอเค
โอ้
โอเค
ไม่ต้องพูด ให้คุณอธิบายให้
โอเค
เอฟ ซี ฟังหน่อย
โอเคเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็คือ
ว่า มันทำยังไง
ลูกค้าติดต่อมาทาง Facebook ก็คือ
หรือเมลหรือไลน์ก็แล้วแต่
ติดต่อมาทางผ่าน Facebook เราทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้
อ่าช่องทางอะไรก็แล้วแต่
อ่า นั่นแหละ แล้วเขาก็ติดต่อกลับมา เขาอยากได้เป็นคลิปแนวตั้ง ไม่เกิน ห้า นาที ก็คือประมาณ ส่วนใหญ่ก็คือประมาณ หนึ่ง นาที นั่นแหละ แล้วก็คุยรายละเอียดกันใน ไลน์ ทักแชทเข้ามาคุยรายละเอียด ใช่ ก็ตกลงลูกค้าส่งรายละเอียดมา แล้วก็ส่งบรีฟกลับไปว่าลูกค้าตกลงบรีฟที่เรา story ที่เราเขียนไปนั้นน่ะ มันโอเคไหม ถ้ามันโอเคก็เริ่มทำการได้เลย
ไม่คุณลืมขั้นตอนแรกไป
อะไรเหรอคะ
ราคา
อ๋อราคา
<laughs> เราจะต้องคุยราคาลูกค้าทักมาเนี่ย
ใช่ ๆ ๆ
เราจะต้องมี rate ราคาของเราก่อนกี่นาทีแนวตั้งแนวนอนลงอะไรบ้าง
อะฮะ
ช่องทางไหนบ้าง คุณต้องมีราคา
อะฮะ
rate นั้นก่อน พอคุณมี rate ราคาเสร็จแล้วปุ๊บ
ใช่
คุณจะเอาราคาตรงนั้นไปเสนอลูกค้า
ถูกต้อง
แล้วถ้าลูกค้า confirm ว่าพี่หนูต้องการห้านาทีสิบนาทีราคาที่พอใจก็คือตกลงทำ
อะฮะ
พอตกลงทำปุ๊บทีนี้ก็ต้องมาคุยบีฟกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการบีฟแบบไหนคะ
ถูก
มี reference งานมาไหมมีคลิปตัวอย่างมาให้ดูไหมใช่
อะฮะมีรายละเอียด ใช่ ๆ ๆ
แล้วลูกค้าก็ส่งมาให้เราแล้วเราก็อ๋อทำประมาณนี้ใช่ไหม
มีสินค้าส่งมาให้ไหม หรือว่าเราต้องซื้อเอง
นั่นแหละก็คือรายละเอียดประมาณนั้น แล้วเราก็
ก็คือ ถ่าย
ทำบท
อะฮะ
พอลูกค้า confirm ราคามาแล้ว confirm เวลามาแล้ว เราก็ถึงจะทำบท พอเราทำบทเสร็จทำว่าใครต้องอยู่ซีนไหนทำอะไรตรงไหน
ก็คือใช่เสนอบท เสนอรายละเอียด
เสร็จเราก็ถึงจะเสนอบีฟให้ลูกค้าว่าอ๋อ พี่คนนี้อยู่ซีนนี้นะคะพี่คนนี้ทำอย่างนี้นะคะเราถึงจะได้บทสรุปแล้วพอลูกค้าสรุปไปทีนึงว่าโอเคตกลงถ่ายได้เราถึงเริ่มถ่าย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนดูว่า
ใช่แล้ว
งานสปอนหนึ่งตัวเนี่ยมันวุ่นวายขนาดไหนแล้วมันสนุกสนานขนาดไหนระหว่างทำงาน
ใช่
เออแล้วสปอนในวันนี้ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นสปอนอะไรจะบอกเลยว่า อี พี นี้สนุกมากมายทำให้ทุกคนได้ดูว่างานหนึ่งตัวของลูกค้าเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนมันใช้เวลาขนาดไหนแล้วที่สำคัญสองวันนะที่ถ่ายฉากเนี้ยวันเนี้ยสองวันเพราะว่าบรรยากาศไม่ค่อยเข้าไม่เป็นใจกับเราเท่าไหร่ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งอากาศคือเราสามารถคุมอะไรก็ได้แต่เราไม่สามารถคุมธรรมชาติได้ไม่สามารถคุมแดดคุมฝนคุมอะไรได้บางทีบางซีนต้องใช้ฝนอย่างเงี้ยเราสั่งฝนไม่ได้เราต้องใช้น้ำฉีดบางซีนเราสั่งแดดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องมีแดดแต่ไม่มีแดดมันก็ใช้ไม่ได้นั่นแหละครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการทำงานเลยครับเริ่มดูซีนถ่ายทำเลยครับว่ามันสนุกขนาดไหนแล้วก็ฝากถึงลูกค้าทุกคนเลยครับเราทำงานให้เต็มที่ทุกคนจริงๆไม่ใช่ว่าคนนู้นมากคนนี้น้อยมาตรฐานเดียวกันหมดครับทำให้เต็มที่เหมือนกันถ่ายซีนหนึ่งใช้เวลาหลายเทคมากไปลองดูกันว่าจะสนุกสนานขนาดไหนฝากไว้เลยครับ ให้มีจังหวะเต้น
ไป เอาวางไปปิดฝาประตู โอเคไปแยกประแจเลย
พี่ ผมไม่ได้ record
ไอ้เรื่องจริง
เอาไง
ทำไมเฮียเหรอ
เป็นไง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ record เลยดิ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงเอาไง
คุณ
เอากล้องวงจรปิดใช้เลย เลิกไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายพรุ่งนี้
เฮ้ยจริงดิ
เอาวันละซีนพอ
เฮ้ยเฮ้ยปากซีด
เฮ้ย
เฮ้ยปากซีดเฮ้ยผลิตภัณฑ์เขาเอเนจีว่าปากซีดทำไม
เออเดี๋ยวนี้ ก็รอกันดิ
เออ
เฮ้ย
ได้ไหมตัว
พี่จองผมมาคิวเดียวนะพรุ่งนี้ว่างนะ
พี่ผาย ฮะได้มี
ชัวร์ป่ะ
ไอ้เหี้ยเต้นเต้นแค่นี้ปากซีดเลย
ได้ป่ะ
ได้หายใจทางทางทางรูขุมขนแล้วเนี่ย
พี่น้องหยิบขึ้นมาแปดสองพี่ชาติโอเคได้
มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับแต่ว่า
อยากจะได้ช่วงที่พี่พูดคำว่าคนเกินร้อยก็เพราะหัวใจมันเกิน
คนนี้ไม่ไหวแล้ว
อ่า
ร้อย
โค้ดอัพหน้าเหรอ
อ่ะเอาตัว
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อย
เออเออแบบ
แต่หน้าพี่ไม่เกินร้อยเอาหน้ามันมันหน่อยดิ
แบบเต็มเต็มอ่ะ
ไอ้เฮียนี่หน้าไม่มันเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเปิดตรงนั้นอ่ะ
เอาต้องมี มีอาเปิดไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวให้เขาอารมณ์มาแล้วก็เข้าสุดท้ายพอดี
อารมณ์มาแล้วปุ๊บ กระโปรงหัวใจมันเกินร้อยกระโดดขึ้นฝากระโปรงปั๊บเลย
นะ
มากฝาโปรงสุดอินเตอร์แตก เต้นเหรอ เอ้า
เจ็บเกินร้อย
อ่ะขออีกทีพี่ย้อนไปนิดเดียว
พี่เอาเอากระโดดจากหลังคาลงมาฝาโปรงได้ไหม
เอาย้อนอีกนิดเดียวเออเออกระโดด กระโดดจากงุ้นลงมาข้างล่างไหม
หักนี่
ไม่หักหรอกซีนเดียว
โดดจากรถลงมานี่เหรอ
เออ
เอาสุดท้ายเลยถ้างั้นอ่ะ
ก็เนี่ยก็เพราะหัวใจ
ไม่ต้องอะไรแล้ว
ก็เนี่ยก็เนี่ยสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่พี่เจี๊ยบเล่นสุดท้ายเลยอ่ะ เอาท่อนสุดท้ายเลย
ไปเลย
หักนี่
เออ แล้วก็ร้องต่อได้เลยถึงกิ้งก็
เออลงต่อเลย
ถึงกิ้งก็เดี๋ยวกล้องกิ้งตาม
เออกิ้ง กิ้ง กิ้งแล้วก็เออเอาว่า
เออ ได้หมดกล้องกล้องกล้องโถพี่ผมมัน
หักตายครับ
เอา
ลูกค้าครับ
สุดท้ายเลยนะพี่
ไม่ถ่ายไม่ได้หรอ
ลูกค้าเห็นเบื้องหลังมาเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
ขึ้นได้นะเงินขึ้นได้นะ
พอจังหวะ พอจังหวะไหนกระโดด
เดี๋ยวมันตรงนี้มันจะเป็นฟรีสไตล์อยู่แล้ว
เกินร้อยสู้ไม่ถอย
เอาโดด เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจมันเกินร้อย
ว่าหัวใจมันเกินร้อย
ได้ปะ
สัตว์โคตร M M ไอ้นี่เลยเอ็ม
คน
ไอ บี เลย
คนพี่เจี๊ยบเขาปิดปิดเพลงหนีคุณอ่ะ
เอ้ยได้ได้ได้
ปิดเพลงหนีไม่เป็นไรเพราะเราเอาฉากสุดท้ายที่พูด
เป็นไง
คุณต้องถ่ายอีกรอบเมื่อกี้เพลงไม่ได้
นักแสดง
ว่าหัวใจมันเกินร้อย
แต่แม่งเห็นตึงเห็นตีนใครก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ไปไป
โอเค
ไปเบอร์ได้
เฮ้ยเราไม่มีฉากดื่มเลยอ่ะ
เฮ้ย ยังสุดท้าย
ก็ฉากอื่นมาหลังจากนี้ไม่ใช่เหรอ
ยังใช่ไหม อ่า
พอเหอะเขาจะตายแล้ว
มันไม่จบ แต่มันไม่จบมันมันไม่จบลูปงี้ไง
อ๋ออยากให้มันกลม
อ๋อย้ายจบลูปก็ต้องกิ้งกิ้งอีกรอบนึงไง
กล้องมันปุ๊บแล้วมัน ตีลังกา
อ่ะอีกรอบนึง
ไม่ได้มันเห็นพี่หน่องยืนถ่ายอยู่
อ้าว
เอาไหม
หายพี่
เอาไปไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้
เนี่ย
เออ
จริงเห็น
โอเคเอามาอีกรอบนึงสุดท้าย
หมุนก็หมุนไม่หมุนก็ไม่หมุนแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้มันต้องหมุนดิ
มันฟรีสไตล์ตรงนี้มันฟรีสไตล์อยู่แล้ว
พี่เป็นพระเอก เอ็ม วี นะเว้ย
สนแหละสน
เอานะคะเดี๋ยวมาดูพี่ชาติทำกายกรรม
พร้อมพร้อม
ครับ
พร้อม
เฮ้ย พร้อมไป
ไป บอกพ่อหัวใจ
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อย
เฮ้ย
ลื่นด้วยเฮียดอกเนี้ย
เป็นไงคะท่านท่านผู้กำกับผ่านไหม
เป็นไงผ่านไหม
โอ้
คะ
เหมาะมากเหมาะมาก
ผ่านไหมผ่านไหม
กล้องแล้วแบบว่า
ว้ายหัวขาด
ไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
ได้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 
อยากได้ตอนหมุนกล้องด้วยตัดไปยุทธยางก็โผล่มา
เฮ้ย
แต่ละอย่าง
หมุนเร็วชิบหาย
ไป
หัวขาดอ่ะ
ฮะ
เอาซีนแรกเลยมึงถ่ายมาห้าซีนมึงใช้ซีนแรกอยู่ดีอะ มันกวนไปเลยเพื่อนเดี๋ยวแม่งมันบอกไม่มี energy มันต้องมีแบบ
ฟังแล้วฟังแล้วโคตรดีอะพี่เลยต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยนั้น
นิ่งไหมนิ่งไหมดีหรือดีดีดีอย่านิ่งอย่านิ่ง
ฟังแล้วโคตรดีอะพี่เลยต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลย
เออ
โอ้ย
อ่าโอเคได้พี่ชาติกระโดด
เฮ้ย เพลงชูกำลัง
อ้าวเขาไม่ให้พี่ชาติยังไม่ให้พี่ชาติกระโดดหรอ เขาให้พี่ชาติกระโดดตอนสี่ที่ห้า
เราต้องเอาไงก็ร้อยข้างบนตรงนั้นก็มี
ไอ้ตรงไอ้ตรงที่เกินร้อยข้างบนอะโอเคแล้วใช่ป่ะ
มี
อ่ะโอเคปึ๊บพี่ชาติยืนอยู่ข้างบนจบที่นุช
แล้วทำไมไม่อ่านบทล่วงหน้ามาก่อนเล่า
เออ ทีละซีน
โอ้ยเพราะว่าเขาต้องไปค้างมาอยู่บนเพราะว่าใจมันเกินร้อยเราก็ต้องส่งสามไว้รองว่า
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อย
เอาเลย
พี่ร้อยไว้ดิร้อยสามสองหนึ่ง
ไม่ต้องถ่ายไป
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อย
ไม่ต้องอะไร
อีก
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อย
เพลงชูกำลังจากไทยทศมิตร
เพลงชูกำลังจากไทยทศมิตรติดหูกัน
โอ้ยก็เพลงดีขนาดนี้ไงพี่เราเลยต้องเล่นใหญ่แบบจัดเต็ม
โอเคขออีกช็อตหนึ่งพี่หน่องพูดว่าฟังแล้วโคตรดี
ฟังแล้วโคตรดีเราเลยต้องเล่นใหญ่แบบจัดเต็มเหรอ
เพิ่ม
ฟังแล้วโคตรดีอ่ะพี่เลยต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
ฟังแล้วโคตรดีเลยพี่เราเลยต้องเล่นใหญ่กันขนาดนี้
เพลงชูกำลังจากไทยทศมิตรฟังแล้วติดหูเลยว่ะ
โอ้ยพออะไรวะหน้าดำมึกกันเลย
พอมัน
กระชับเลยติดหูเกิน
พอ กว่าจะได้เงินลูกค้านะครับ
ฮะ เอาพี่หน่องไหม
ฟังแล้วโคตรดีอะพี่พาคนกวนด้วย ฟังแล้วโคตรดีอะพี่
กว่าจะได้แต่ละช็อต
เลยต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้
ต้องแต่ก่อน
ฟังแล้วโคตรดีอะพี่เราเลยต้องเล่นใหญ่กันขนาดนี้
โอเคฉากซีนที่ห้าพี่ชาติกระโดดลงจากฝากระโปรงพร้อมโชว์ขวด เอ็ม ร้อยห้าสิบแต่กระโดด
ไม่เป็นไรมันได้หลายเทค
กระโดดหลายครั้งจะเหนื่อยนะ
ขาหัก
ไม่เป็นไรหัวเข่าเขาไม่ใช่หัวเข่าเรา
ข้างละห้าใส่
เฮ้ย โคตรจะฟิปกล้องให้อีกแล้วอ่ะ
มันก็ต้อง
ไม่มีกิ้งแล้วเพราะว่าไม่มีมือค้ำ
ไม่ไม่ต้องกิ้งแล้ว
ต้องกิ้งใช่ไหม
ไม่ต้องกิ้งไม่ต้องกิ้งเอาลงมาปุ๊บแล้วก็มั่นใจเลย
เปิดตรงไหน
นี่แหละตรงนี้แหละ
ก็เพราะหัวใจมันเกินร้อ
ลอง
ครับ
ย ว
ก็เพูราะหัวใจมันเกินร้อย
้
เรียกคนสวย
ได้ไหมอ่าพี่ชาติอย่าลืมไปฟังเพลงใหม่
ต่อเลยเหรอ
มันมันกันลิงก์ใต้คอมเมนต์
ต่อเลย
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันนะ
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่มันมัน
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่มันๆกันทุกคนลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์
ลิงก์ในคอมเมนต์แล้วก็ดึงกลับดึงกลับมาที่ตัวแล้วพูด
หนึ่งสองสามดึงกลับ
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่มันๆกันทุกคนลิงก์อยู่ในคอมเมนต์
สามสองหนึ่ง
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันทุกคนลิงก์อยู่ในคอมเมนต์
ขอเต็มแบบเต็มเสียงกว่านี้พี่
เป็นเพราะตะโกนมั้งเพลงใหม่กันทุกคนลิงก์อยู่ในคอมเมนต์
พี่ชาติกับพี่น้อง
ได้มาสี่ร้อยบาท
ยกขวด เอ็ม ร้อยห้าสิบ ขึ้นมาดื่ม
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันทุกคนลิงก์อยู่ในคอมเมนต์
ยิ่งฟังแล้วกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไปด้วยยิ่งดีดคูณสอง ยิ่งฟังแล้วกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไปด้วย ยิ่งดีดคูณสอง
ยิ่งฟังแล้วกินเอ็มร้อยห้าสิบไปด้วยยิ่งดีคูณสอง
พี่ชาติพูดไม่เชื่อไปลองไอ้พวกคนเกินร้อยแล้วเต้นต่อเลยนะ
โอเค
ไม่เชื่อไปลองไอ้พวกคนเกินร้อย บ้า วันเนี้ยเกินร้อย
ชูขวดชูขวด ชนกันชนกันแล้วกิน
เย้
หกขวดแล้วเว้ย
แดกเข้าไปได้ไงห้าหกขวดอร่อยดิ
พี่รู้เปล่าที่จริงเราใส่น้ำเปล่าแทนได้นะเว้ย
ไม่ได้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 งานลูกค้าเราต้องกินจริง
ใช่
โอ้โห
เราดื่มจริงเท่านั้น
หาเรื่องหัวใจวายอีกแล้ว
ฮ่า
ปิดกล้องแล้ว
ทุกคน เส้นเราโอ้โหหน้าดำปีเลยไอ้สัตว์
เอ้า
เส้นแล้วเว้ย
เอ้
ขอบคุณทีมงานครับขอบคุณขาที่ไม่หักโอ้ยขอบคุณเสียงแรงเชียร์แรงใจ
เดี๋ยวพาพี่ชาติไปหาหมอก่อนแดกไปหกขวด
ใครอยากจ้างงานพวกเรานะครับไม่
ไอ้นี่
ไม่
ต้องกลัว
ล้างท้องก่อน
เออ
คลิปนี้คลิปนี้จ้างพี่หน้องตัดได้เพราะพี่หน้องรู้ทุก
กินไปหกขวด
เอาไปตัดเลย
เอาพี่น้อง
เดี๋ยว เอ็ม วี นี้ออกฝากไปดูกันด้วยครับ
ค่าตัว
เฮ้ยนี่
ใครอยากรู้
ค่าตัว
นี่มาถ่ายให้ถ่ายให้มา
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตังใครอ่ะ
ตังอุ้ยนี่ไงตัง
อะไรอ่ะ
ค่าแรงพี่น้องไงใช่
แดกแดก
เฮ้ย
หยิบมาจากกระเป๋าใครวะเนี่ย
พริกเมื่อวานนะ กินพริกเมื่อวานคนไม่มา
อ้าวไอ้เหี้ยหยิบกระเป๋าพี่เจี๊ยบ ไอ้สัตว์ให้ค่าแรงเพิ่มเลยโอ้โห
จริงเหรอ เอาไว้จากไหน
เก็บค่าแรงก่อน
พี่เจี๊ยบ
เฮ้ยของพี่เจี๊ยบ
มึงนี่มันเนี้ยจริง
ไม่ใช่ของพี่อุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จ้างพันตัดด้วย
ว่าผมตัดแล้วสปอนเซอร์ผมก็ยังไม่ตัดไม่เสร็จเลย
นั่นแหละครับบอกแล้วใครเห็นคลิปพวกเราอะนะ
โอเคเอา เสร็จแล้วไปดูงานอื่น
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ฝากได้สปอนเซอร์ใครอยากจ้างพวกเราเนี่ยทำงานกันร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยทุกคนอะช่องไหนก็แล้วแต่จ้างมารับหมดอะไปครับเจอกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวไปดูว่าตัดเสร็จแล้ว เอ็ม วี เพลงนี้จะสนุกสนานขนาดไหน
ไงเราก็ออนก่อนเพราะว่าเราตัดคืนนี้
<laughs>